เบอร์แดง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 
แดงต่อเก้าแดงต่อเก้า
แดงเก้าต่อแดงเก้าต่อแดงเก้าต่อ
เก้าลงเก้าลง
เก้ารองเก้ารองเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ โคราชนะโคราชนะ เก้าต่อเลยแดงต่อเก้าเลยสมิกแดงต่อเก้า วัวไม่ต่อว่าต่อเก้าที่นะวัวไม่ต่อว่าต่อเก้าที่นะ ยังนะยังนะ เอาต่อว่าต่อเก้าได้เสียตุกกรณีครับวัวต่อว่าต่อเก้าได้เสียตุกกรณีนะ แดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า
แดงต่อเก้า
ไอแดงติ้ม แดงต่อเก้าไปร่องนะแดงต่อเก้าไปร่องนะ แดงต่อแปดแดงต่อแปดแดงต่อแปด
ต่อแปดแดงต่อแปด
แดงเป็นตัวเดินนะจังหวะนี้นะ เออดำก้มดำก้ม
แดงต่อเจ็ด
แดงต่อเจ็ดเลยนะจังหวะนี้แดงต่อเจ็ดเลยนะ
เจ็ดลองเจ็ดลองแปดลองแปดลองแปดลอง
เจ็ดร่องนะเจ็ดร่อง แปดร่องนะแปดร่องนะแปดร่องนะ ราคาซูซี่กูกีนะกูนี่นะ
เก้าลองเก้าลองเก้าลอง
เบอร์แดงเก้าร่องเบอร์แดงเก้าร่องเบอร์แดงเก้าร่องดำตึกเข้ารุ่นไปครับดำตึกเข้ารุ่นไป
แดงเก้าลองนะ
แดงโอ้ยดำก้มดำก้มดำก้มไอแดงขึ้นไปแดงต่อแดงเดินได้ไปแดงเดินได้ไป
เก้าลองเอาไอ้แดงบิดดอก
โอ้ยตัวแดงวิท
มือดำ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 
เบอร์ดำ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 
แล้ว
ไอ้ดำกี้ เบอร์ดำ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 
ดำต่อเก้าดำต่อเก้า
เก้าต่อเก้าต่อ ดำต่อเก้าดำต่อเก้าดำต่อเก้า
ดำต่อแปดเลยดำต่อแปด
แปดกันต่อแล้วแปดกันต่อแล้ว เจ็ดล่างว่าที่ราคาเบียดเบอร์แดงนะนะตอนนี้เบียดมาอยู่ดำนะ ดำต่อเก้าไปรองครับดำต่อเก้าไปรอง
แปดลองแปดลองแปดลอง
แปดรองนะแปดรองนะ
ดำต่อเก้าแปดลอง
ดำต่อเก้าไปรองครับแดงรุ่นมาครับแดงรุ่นมาดำเก้ากว้างดำเก้ากว้างดำจ่อ ดำต่อแปดครับดำต่อแปด
ดำไม่เดินเลย
ตัวดำไม่เดินนะดำไม่เดินนะตัวแดงเป็นตัวเดินมากว่านะ ดำเวียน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  ตัวแดงก็เป็นหนองก้อยกลางนะพี่นะ เป็นหัวไม้นะส่วนตัวดำมันหนามาหนหนึ่ง
เมื่อดำแปดลองเมื่อดำ
เบอร์ดำไปรองเบอร์ดำไปรอง เบอร์ดำไปรองเบอร์ดำไปรอง
คนก็หักกีฬาจะไม่ได้ผิดใครบอกเลย
ผมว่าผมก็อยู่ในปากกลางบอลนะแล้วว่าเย็นๆกันทั้งคู่นะคู่นี้นะ เอาไอแดงเกียร์ เอ้ย
เมื่อดำเก้าลอง
เก้ารองเก้ารองเมื่อดำเมื่อดำ ราคาเบียดทุดๆนะคู่นี้นะ
เมื่อแดงเมื่อแดงเมื่อแดง
เบอร์แดงเมื่อแดงเมื่อแดง ผมว่าผมก็อยู่ในปากกลางบอลนะ ตัวดำต่อหลังซาดเพชรจอมพลหรือว่าไอ้จิงโจ้ครับจากบางก้อนมีเลยครับสายมือครับ ขวามือต่อแดงต่อรองครับแดงจกน้ำใจนะจากนาโรงงานเสื้อนครนะ อ๋อดำถือเขารุ่นไปเล็กน้อยครับ
เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดงเก้าลง
เบอร์แดงเก้ารองเบอร์แดงเก้ารองเบอร์แดงเก้ารอง เบียดสุดๆนะกูนี้เบียดสุดๆนะราคากูนี้เบียดสุดๆนะ ผมว่าผมก็อยู่กลางบอลนะผมว่าผมก็อยู่กลางบอลนะ แล้วว่าจริงๆกันทั้งกูนะ เอาเอ้ยแดงเดินไปแดงเดินไปแดงเดินไปเอ้ยเอ้ยแดงก้มแดงก้มแดงเข้ากลางดำก้มมั่งครับดำก้มมั่งไอแดงวิ่งแล้วไปลุดแล้วมาว่าตรงเรานะ
แดงต่อแปด
แดงต่อแปดนะแดงต่อแปดนะแดงต่อแปด
แปดลงแล้ว
แปดร่องนะแปดร่องนะ แดงเก้าต่อแปดร่องครับแดงต่อเก้าแปดร่อง
แดงต่อเก้าไปลง
แดงต่อเก้าแปดร่องนะแดงต่อเก้าแปดร่อง
แดงต่อเก้าไปลง
ว่ากลุ่มว่ากลุ่มเก้านะราคาอยู่แดงนะครับ เอาดำกลุ่มว่ากลุ่มเก้ารุ่นมาครับดำกลุ่มว่ากลุ่มเก้ารุ่นมาครับ เอ้ยเอ้ยดำก้มดำก้มไปแดงเลี้ยงเข้าไปแดงเข้ากลางแดงต่อแดงต่อดำรุ่นแล้วมาว่าตรงเรา
เก้า
เลย
แดงต่อเก้าแดงต่อเก้า
เก้าต่อเลยจังหวะนี้แดงต่อเก้าแดงต่อเก้า แดงต่อเก้าดำก้มดำก้มไอ้ดำก้มไอ้แดงเลี้ยงเข้าไปว่าตรง ตัวดำนี่ก้มหัวดีนะตัวดำนี่ก้มหัวดีนะ
ได้
แดงต่อไปจากครึ่งร่องนะแดงต่อไปจากครึ่งร่องนะ
แปดลงต้นแปดลง
แปดร่องแปดร่องแปดร่อง ผมว่าผมก็อยู่หน้ากองนะราคาอยู่แดงนะพี่ ไอ้แดงเกี้ยแดงเกี้ยดำดำก้มดำเดินไป เอา ดำต่อไปแดงต่อไปจากครึ่งร่องครับแดงต่อไปจากครึ่งร่อง อ๋อดำปลักไป
แปดลงแปดลงแปดลง
แปดร่องแปดร่อง
ราคาอยู่แดง
แดงต่อนะแดงต่อนะ แปดต่อเจ็ดร่องครับแดงต่อแปดเจ็ดร่อง คู่นี้พลิกกันไปสู้ซีกูกี้นะราคาคู่นี้นะไม่นี่กันไกลนะ เอ้ยเอ้ยแดงอัดไปแดงอัดไป เอ้ยดำมาเรือครับดำมาเรือ ไอ้ดำยุดนะจังหวะนั้นดำยุดนะ เอ้ยเอ้ย
แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด
แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะอ๋อแดงเดินไป จังหวะนี้แดงมันต่อเดินนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะ
แดงต่อเจ็ด แดงต่อเจ็ดลง
เจ็ดโต๊ะร่องนะเจ็ดโต๊ะร่องนะเอาเจ็ดร่องเราเอาแดงเกี้ย
ตาตาแดงแตกด้านซ้าย
ใต้ตาตัวแดงเล็กนะตัวแดงใต้ตามีเป๊ะมีเหลือนะใต้ตาตัวแดงมีเป๊ะมีเหลือนะ ผมว่าผมก็กว่าล้านนะผมว่าผมก็กว่าล้านนะจับจากกูนี่งัวยังซ่องกูเลยนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
แปดลองละแปดลองละแปดลองละ
แดงต่อเก้าไปร่องนะแดงต่อเก้าไปร่อง
แปดลอง
แปดร่องแปดร่องแปดร่อง อ๋อแดงเขี้ย ตัวดำมันก้มหัวดีนะนี่ตัวแดงมีปลายยอดตลอดนะ เอา ไอ้ดำอัดไปดำเข้าข้างดำจกไอ้แดงรู้แล้วมาว่าตรงไอ้แดงเขี้ย
8 ต่อ 8 ต่อ
แดงต่อเป็ดแดงต่อเป็ดแดงต่อเป็ดดำเข้าข้างดำจกกับดำเข้าข้างดำจกกับ ดำจกดำจกไอ้ดำไอ้แดงรู้มาตรง ไอ้แดงวนแทงแล้วนะเอ้ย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 แดงต่อย่างตัวดำจับวัวเรือนะ แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ด
แดงหกอ่ะ
แดงต่อหกกับแดงต่อหกแดงต่อหกเลยครับแดงต่อหกแล้ว
หกต่อหกต่อ
ราคาเริ่มมาอยู่แดงเรื่อยๆนะ ไล่มาแดงเรื่อยๆครับแดงต่อหกครับแดงต่อหก เอ้ยไอ้แดงก้มไอ้แดงก้ม เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้แดงเกี้ย แดงต่อหกนะแดงต่อหกนะอันถ่ายกล้องก็แดงต่อต่อเลยครับ
แดงต่อห้า
ห้าก็ต่อเลยจังหวะนี้แดงต่อห้าครับแดงต่อห้า
แดงต่อห้าถึงห้าลง
แดงต่อห้าคือห้ารองครับ ถือเขาว่าแล้วนะถือเขาว่าแล้วนะ
ไอ้ดำมันไม่ค่อยเหลือนะ
ตัวดำนี่เล่ว่าเย็นๆนะไม่ค่อยนั่นนะ
ไม่ค่อยทำเพื่อน
ไม่ค่อยทำเปือนนะตัวดำนี่นะ เล่ว่าเย็นๆเยียบๆเลยกับดำนี่ เอาดำก้มดำก้มเฮ้ยดำเดินนัดไปดำเดินนัดไปดำรุ่นไปดำเดินเขาอยู่นะเอาแดงรุ่นแล้วมาบังครับ เอาแดงอันมา
ห้าลง
อารองอารองอารอง อารองไอแดงเดินนัดมาเอ้ยแดงอันมาแดงเกียร์ ดำจุกลาวครับดำจุกลาวดำจุกลาวดำจุกลาว ดำเอา เฮ้ยเลยวะ
เน็ตรุดเหรอ
รุดลาว
มาแล้วมาแล้ว
มาลาวอ่ะ
อะไรลาวเลยก็
เฮ้ยเลยวะ
Con tin đi, con tin đi.
มาแล้วมาแล้วไปเต้นมาแล้ว
Nét lúc đò của lạ lúc cái trăm dịch mẹ.
เอาแดงม้วนแดงครับ เอามาเลยนิดมาเลยพี่ไอ้ดำก้มไอ้ดำก้มไอ้ดำก้ม
มาแล้วมาแล้วคนเดียว
ดำต่อเอ้ยดำตัดไปดำอัดไป เอ้ยดำอัดไป เอ้ยดำมาด้วยนะดำมาด้วยนะ
หกลงหกลงหก
หกรองหกรองหกรอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หกรองหกรองหกรอง
ไม่รู้กูมาแล้ว
แดงต่อเจ็ดลูกรองนะแดงต่อเจ็ดลูกรองนะมาแล้วมา มาแล้วมาพี่
ของพี ของพีเดี๋ยววางอีมาเครื่องนี้มัน
โอ้
ฮะ
ต้องเปิด แต่ของเราวางอีมาอีเซ็ตเครื่องเนี้ย
เวลาชนป้าเหลว9 นาทีนะเวลาชนป้าเหลว9 นาทีนะ9 นาทีบ้างครับ9 นาทีบ้าง เอาดำเข้ากลางดำก้มลาวดำก้มลาวดำก้มเอาแดงวิ่งแล้วมาว่าตรง6 รอง 6 รอง
ลองเจ็ดลองเจ็ดลอง
7 รอง7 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 รองเฮ้ยแดงอัดมาแดงอัดมาแดงอัดมา เฮ้ยเฮ้ยแดงมาเป็นจุดนะ
ทำไมฉากนะ
ก็ว่าตัวดำไม่จนที่นะก็ว่าตัวดำไม่จนที่นะ
รีบูทใหม่เหรอ
ก็ว่าตัวดำไม่จนที่นะมาจิก แปรร่องนะ ตัวดำไม่จนที่นะเรื่องว่านะ
ชนนายเย็นมาเลย
ดำก้มดำก้มดำพลักไปดำพลักไปดำพลักไปดำก้มไปดำก้มไปเอาดำก้มดำก้มเอาไอ้แดงเลื่อนเข้าไป ลอยนะมิก
เมื่อดำ
เบอร์ดำเบอร์ดำ
เมื่อดำ
ดำต่อนะดำต่อเก้ารองเก้ารองเก้ารอง
เมื่อแดงกับเมื่อแดงกัน
เอาเบอร์แดงลาวเบอร์แดงลาวเบอร์แดงลาว
เมื่อแดงแปดลองเมื่อแดงแปดลอง
8 รอง8 รอง8 รอง ราคาพลิกกันสนุกนะกูนี่นะ
เมื่อแดงเก้าลอง
เก้ารองเก้ารองเก้ารองเมื่อแดงเมื่อแดง10 นาทีบ้าน10 นาทีบ้านนะ10 นาทีบ้านนะ เบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาว
เมื่อดำเหรอเมื่อดำเมื่อดำ
เบอร์ดำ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  โอ้ย แดงเดินไป เบียดคู่ขี่สู้สีนะราคาเบียดคู่ขี่สู้สีนะกูนี่นะ ดำต่อดำต่อดำต่อ
เมื่อแดง
เบอร์แดงลาวเบอร์แดงลาวเบอร์แดงลาวพลิกไปพลิกมาลอยนะกูนี่นะ
เมื่อแดงเก้าลอง
ดำก้มดำก้มดำเข้ากลาง เอ้ย ดำมาก้อที่เดียวพ่อดำมาก้อที่เดียวพ่อ เอ้ยไอ้ดำก้ม เอ้ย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  แดงเดินไป
เมื่อดำเมื่อดำ
เบอร์ดำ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  ไก่ปาดว่าเลือดโดนนะกูนี่นะ ก้าวรองก้าวรองเบอร์ดำดำเข้ากว้างลาวดำอีกดำเข้ากว้างลาวดำก้ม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 
เมื่อดำ
ไอ้แดงจิ้มเบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ ดำเข้ากลางครับดำจุกดำจ้อนไว้ แดงตั้งก้อพิงไว้ครับแดงตั้งก้อพิงไว้
เมื่อดำเมื่อดำ
เอ้ยเอ้ยดำจุกไอ้ดำจุก
เมื่อแดงดำเมื่อแดง
เบอร์แดงลาวเบอร์แดงลาวเบอร์แดงลาว เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วมาว่าตรงลาว
เบอร์แดงเบอร์แดง
เบอร์แดงลาวเบอร์แดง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 
เบอร์แดงเก้าลองเบอร์แดงเก้าลอง
ก้าวรองก้าวรองก้าวรอง แล้วมาว่าตรงมาไหนลากาอยู่ที่อยู่ตัวแดงนะครับถ้าตัวดำจุกกะลากาพลิกมาอยู่ดำลาว กูลานนะกูลานนะ หัวเลขสองกูกูนี่กูซีนะมิก
แดงต่อเก้า
ก้าวต่อก้าวต่อแดงต่อเก้าครับแดงต่อเก้า
แดงต่อเก้าแปดลอง
แดง แดงจกน้ำใจครับตัวแดงกว้ามือเป็นตัวต่อนะ แดงต่อเก้าไปร่องครับ เอ้ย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 
เสร็จแล้วควรเสร็จแล้ว
เส้นไหนเส้นไหนเส้นไหน
ควร มาแล้วมาแล้ว
ดำแดงตัวเขาอยู่บนนะแดงตัวเขาอยู่บนนะ กูลานมาผอมพ้นแล้วนะทีนี้นะ แดงไอ้ดำตัวเขาเริ่มไปครับดำรุ่นไปดำรุ่นไป ดำอัดไปดำอัดไป ดำอัดไป ดำเดือเก้าอยู่นะดำเดือเก้าอยู่นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้เลยยังไม่ไปได้เลยได้เลยน้องได้เลย
เอาแดงเกียร์ ตัวแดงมีปลายยอดตลอดนะนะ ตัวดำนี่จุกดีคมก่อดีนะ13 นาทีป้านนะเวลาจนไปแล้ว13 นาทีนะ แดงต่อนะแดงต่อนะ ตัวดำมันนามาวนนึงนะจึงนะตัวแดงกันไม่นะเห็นว่าเป็นโลกเป็นน้องก้อยกลางนะ เอ้ยแดงพลักไปแดงพลักไปเอ้ยดำต้อยไอ้ดำยุดไอ้ดำยุดนะดำต้อยนะดำต้อยนะ ตัวดำยุดนะ
6 ต่อ 6แดงต่อ 6 แดงต่อ5 แดงต่อ5แดงต่อ5 แดงต่อ5
แดงตกแดงตก ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วตัวดำยุดยาวๆนะ
แดงต่อ4แดงต่อ4
สี่ต่อแล้วสี่ต่อแล้วแดงต่อสี่แล้วแดงต่อสี่แล้วดำวาบเรือครับดำวาบเรือ แดงต่อสี่ครับแดงต่อสี่ ตัวดำมอบเนื้อวะนะตัวดำมอบเนื้อวะนะว่าจุดนะ
4รองแล้ว
สี่ลอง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  แดงต่อนะแดงต่อนะ ไอ้เอ้ย
แดงต่อ5 4รอง
แดงต่อสี่ลองครับเอาดำมาหน้าเราดำมาหน้าเราดำตึกเขารุ่นมาครับดำตึกเขารุ่นมา
5ลง
ห้ารองห้ารองห้ารอง
ดำแลนเหมือนนอนหรอ
เอ้ย ก็ว่าตัวดำไม่ชนที่
ไม่ชนที่
ก็ว่ามันไม่ชนที่
นาเยินมาละ
<laughs> ราคาอยู่แดงได้ไหมครับว้าถือว่าถือเขานะเอ้ยไอแดงอัดไปแดงอัดไปแดงต่อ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 ดำมาเบลอดำมาเบลอย่างนะนั่งนะแดงต่อแดงต่อ ยังนะยังนะยังนะไอ้ดำจุกมังครับดำจุกมัง ไอ้ดำเอ้ย แดงต่อไปลอยแล้วจังหวะนี้แดงต่อไปลอยแล้วแดงแป้ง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 
แดงต่อมือมานาเลย
เบอร์มาต่อไอ้แดงเกียร์ดำต้อยดำต้อยดำต้อย ดำย่อมนะดำย่อมนะไอ้ดำย่อมนะจังหวะนี้ดำย่อมนะ ดำแป้งเออแดงแป้งแดงแป้งแดงแป้งเบอร์อะไรต่อเบอร์อะไรต่อเบอร์อะไรต่อ ตัวดำย่อมจำนุ่นแล้วนะตัวดำย่อมจำนุ่นแล้วนะ แดงกูจะแป้งแดงกูจะแป้งแดงกูจะแป้ง ดำต้อยนะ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  แดงมาเบลอแดงมาเบลอ
แดงต่อแพ็คแดงต่อแพ็ค
ที่เดียวมาครับที่เดียวมาดำนี่ที่เดียวมาครับแดงเข้ากลางแดงกองล่างเข้าไว้นะ ตัวดำย่อมจำนุ่นแล้วนะจังหวะนี้นะ แดงแป้ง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  แดงจกน้ำใจครับตัวแดงคว้ามือนะต่อแป้งเลยครับจังหวะนี้15 นาทีบ้าน15 นาทีบ้าน ดำแล้วว่ายอมเลยนะจังหวะนั้นนะถอยหลังยาวๆเลยนะ เบอร์มานะต่อนะแดงต่อเบอร์มานะครับ 15 นาทีครับ 15 นาทีครับ กูรานนะ กูราน เอา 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 ดำมาเบลอ ดำมาเบลอ ดำมาเบลอครับ ดำมาเบลอ แดงเข้าข้างไว้ แดงเข้าข้างไว้
ไอ้แดงล็อกอยู่เลยเนี่ย
ตัวแดงล็อกอยู่เลยนะ ตัวนี้ ตัวแดงล็อกอยู่เลยนะ
แดงล็อกเข้าอยู่แล้ว
ไอ้แดงต่อ แดงต่อ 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 บื้อไปบื้อ เรียบร้อย ดำวิ่ง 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 ดำวิ่ง
ได้ไม้เดียว
แดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียว เกียร์ขวาดำ เกียร์ขวาดำ แดงโชคนำชัยครับ แดงโชคนำชัยครับ ตัวแดง
ตัวแดงครับ
ได้ไม้เดียวครับ
ฮะ แดงตัวล็อก ที่มันล็อกอยู่ไหนไม่ได้มั้ง
นอกมาละ แดงชนะเลย แดงชนะ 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 16 นาทีครับ 16 นาที แดงโชคนำทรัพย์ เอ้ย แดงโชคนำชัยครับ นายเกี้ยว หน้าโรงงานสิงหนครครับ ตัวแดงที่ในจอในกอง ใช้เวลา 16 นาทีเป็นฝ่ายชนะครับ แดงโชคนำชัยชนะ 16 นาทีครับ